คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าพูดถึงออฟฟิศซินโดรมเนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นชินนะครับเป็นโรคที่น่ากลัวมากๆคุณอยู่ที่ไหนก็เป็นได้นะครับวันนี้ทำความเข้าใจกันหน่อยจะป้องกันจากออฟฟิศซินโดรมยังไงได้บ้างนะครับพูดคุยกับดรนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ฮะผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานสสปทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก๊อ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ฟครับคุณฝนครับ
สวัสดีค่ะท่านดรค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมได้ยินมานานมากแล้วนะฮะมัน่น่ากลัวมากใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช
เอ่อออฟฟิศซินโดรมวันนี้ต้องจากตัวเลขมันน่ากลัวมาก
ครับ
ค่ะ
คือจากตัวเลขโดยที่เราอาจจะไม่คาดคิดอะที่เกิดขึ้นพี่ก๊อฟนั่งอยู่อย่างเงี้ย
ก็มีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกัน
โซฟานุ่มๆอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟนะฮะแล้วพี่ก๊อฟก็นั่งก้มเมื่อกี้ผมแอบดูพี่ก๊อฟอยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่งก้มอยู่อย่างเงี้ย
อ
อืม
นานๆผมว่าพี่ก๊อฟก็อาจจะรู้สึก
า
ปวด
ด้วยปวดที่คอ
ล้า
บ่าไหล่นะ
อืม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
มีตัวเลขจากกรมการแพทย์แผนไทย
ครับ
ก็เป็นกรมหนึ่งในกระทรวงสาธารณสุขนะครับเอ่อเขาบอกว่าสถิติตัวเลขณมกราปีหกแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกว่ามีคนไทยเกือบครึ่งล้าน สี่แสนแปดหมื่น คนที่เข้าไปรับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐตั้งแต่โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขในมหาวิทยาลัยต่างๆของรัฐเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ไม่รวมในโรงพยาบาลเอกชน
โอ้โฮ
เอกชนยังไม่ได้รวมนะคะ
นะฮะ ครับที่ที่ที่กรมการแพทย์แผนไทยเขาเก็บตัวเลขมา
ฮะ
ค่ะ
เขาก็เราอาจจะคุ้นว่ากรมเนี้ยเขาก็จะดูแลเอ่อเกี่ยวกับเราเวลามีอาการเรามักจะไปหาหมอนวดไหมเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ฮะ
<laughs> นวดแผนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะอยู่ในการดูแลของเขาซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในขณะเดียวกันกระทรวงแรงงานของผมที่สสปทสังกัดเนี่ยมีหน่วยงานหนึ่งอยู่ในสำนักงานประกันสังคมเรียกว่ากองทุนเงินทดแทน
ครับ ครับ
เขาจะดูแลคนที่เจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน
อืม
นะครับเขาก็มีตัวเลขนะครับ ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย กลุ่มอาชีพที่เป็น top five เลย
ค่ะ
นะครับวันนี้เราอาจจะเห็นว่าภัยต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ top อันดับหนึ่งก็คือคนเป็นแรงงานที่ทำงานอยู่บนที่สูงที่เราจะคุ้นกับคนทำงานอาคารทำงานที่โน่นที่นี่
อืม
ครับ
อันดับสองเป็นคนทำงานก่อสร้างถนนสะพานใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ฮะเราผ่านพระรามสองของตกมา
ครับ
อืม
มันอยู่ใน top five ครับออฟฟิศซินโดรม
อืม
อ้อ
ก็คืออยู่ในลำดับห้าเป็น
โอ้โฮ
ค่ะ
ประเภทของคนที่ทำงานในออฟฟิศ
ค่ะ
เดิมภาษาดั้งเดิมเราใช้คำว่าเสมียนนะ
อา
มันก็จะมีจะมี
นั่งโต๊ะ
ที่ครับนั่งโต๊ะทำงานทำงานอยู่ในออฟฟิศอยู่กับท่าทางอยู่กับคอมพิวเตอร์ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น นั่งทำงานหรือนั่งปกติทั่วไปอย่างเรานี่แหละครับถ้านั่งที่มันไม่ได้เป็นปกติ วัสดุอุปกรณ์นะครับในการทำงานที่เราก้มอยู่นานๆ
อืม
ฮะ
วันนี้เราอยู่กับแท็บเล็ตเราอยู่กับ โทรศัพท์อะไรมันก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
บางทีผมก็เพลินนั่งสักชั่วโมงกว่าๆแล้วเราไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวนี่แหละครับมาแล้วครับออฟฟิศซินโดรม
ฮะ
อืม
อันตราย
ครับผม
อันตรายเรียกว่าเป็นภัยเงียบ
โอ้ทีนี้ทีนี้ปัจจุบันนี้คือเอาจริงอ่ะคนที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศมันก็เยอะมากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะมี
เออ
work from home อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่กับหน้าคอมหน้ามือถือครับ
ครับ ใช่ครับใช่ฮะ
แล้วมันจะต้องทำยังไงล่ะฮะ
โอ้ยิ่งหนักเลยครับ work from home เนี่ย
อืม
ค่ะ
ท่านสังเกตไหมฮะถ้าคน work from home เนี่ยอยู่บ้านเหมือนกับสบายนะ
อ
ครับ
นั่งนั่งนอนนอนนั่งดูไปทำไปก็ก้มหน้าลงบ้างวางบนหมอนบ้างวางอะไรบ้างเราจะเห็นวัยรุ่นเขาหรือคน
า
อืมใช่ใช่ครับ
เริ่มต้นทำงานเนี่ย เราก็จะอยู่ในท่าที่ไม่ได้ระมัดระวัง
ครับ
ถ้าไปออฟฟิศนี่ก็เราจะเห็นว่ามีโต๊ะเก้าอี้อ่ะโอเคแต่ถ้าว่ามันนั่งอยู่นานๆแต่ว่าการใช้ท่านั่งที่มันที่มันผิดไปจากท่านั่งที่เป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
ระดับของสายตาความห่างอะไรพวกนี้เป็นปัญหาหมดเลยฮะ
อืม ค่ะ
อืมทีนี้คนคนก็จะไม่คุ้นชินนะฝนเนาะ
อ๋อ ใช่
เออมันมันมันชินกับการใช้ชีวิต
ค่ะ ใช
แต่ไม่คุ้นชินว่าต้องคอยระวังตัวด้วยเออ่มันฝืนฝืนมันขืนขืนไงฮะ
่ ใช เออ
สสปทก็เลยมีหลักสูตร White Collar ขึ้นมาเหรอครับ
ครับผมครับหลักสูตร White Collar เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เราเริ่ม kick off กันเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะฮะก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างสสปทกับ
ฮะ
บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์
ครับ
ค่ะ
ธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์เนี่ยเขาเป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงการคลังกรมธนารักษ์ครับพี่กอบเขาก็จะดูแลศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะที่เรารู้จักทั้งหมดเนี่ย
อ่าครับ
ค่ะ
มีหน่วยงานราชการอยู่ห้าสิบกว่าแห่ง
ครับ
ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นราชการเหมือนกันเนี่ยเราก็เหมือนไปกึ่งชวนกันแหละบังคับกันแหละว่า
อืม
ท่านต้องมารับรู้เรื่องนี้นะ
อ่
ค่ะ
รับรู้เรื่องนี้ก็มาเข้าสู่มาตรฐานตรงนี้นะครับเราก็จะมีผลงานวิจัยมีชุดความรู้มีคู่มือเข้าไปให้เขาได้ศึกษาว่า
า
อืม
ควรจะขยับเขยื้อนร่างกายอย่างไรนั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆทุกชั่วโมงท่านต้องขยับระยะห่างของสายตาท่านั่งโต๊ะแล้วก็มุมมองต่างๆเวลาดูเอกสารเวลาดูหนังสือซึ่งวันนี้มันเป็นจอเป็นจอคอมพิวเตอร์หมดแล้วล่ะนะครับ
ครับ
ค่ะ
รังสีที่มาจากจอนะครับต่างๆนะครับในสิ่งเหล่านี้
ฮะ
มันมาโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
น้ำตาไหลออกมาบ้างนะครับบางทีเรื่องของเอ่อประสาทสัมผัสเหล่านี้ก็เกิดจากออฟฟิศซินโดรมทั้งนั้นนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สสปทเริ่มต้นที่ศูนย์ราชการก่อน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเดือนถัดไปเนี่ยเราจะขยับไปที่เอกชนบ้างก็ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารของ ซี พี จะบุก
ค่ะ
อื
ถนนสีลมแล้วครับ
มครับ
จะเริ่มว่ากันไปทีละตึกและก็จะให้ความรู้เหล่านี้นะครับกับชุดความรู้นะครับกับคู่มือในการทำงานแล้วก็จะมีการสื่อสารกันทางอิเล็กทรอนิกส์ในการติดตามว่ามันดีขึ้นไหมอย่างไร
อืม
เอ่อตรงตรงศูนย์ราชการเราได้รับความร่วมมือจาก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็จะมีแพทย์กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งมาช่วยดูแลในตรงนี้ว่าเข้าไปให้ความรู้ด้วยเข้าไปติดตามแล้วก็เปิดคลินิกที่จะดูแลรองรับด้วยในส่วนของที่จะไปที่สีลมเนี่ยก็
ค่ะ
ได้รับความร่วมมือกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ
โอ้ดีมากเลยดีมากเลยทีนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยฮะเขาจะเริ่มสังเกตได้ด้วยตัวเองยังไงครับว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
จากตัวเราเองเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะสัมผัสได้ที่ตัวเราเองเลยว่าการที่เราทำงานหรืออยู่กับอยู่กับสิ่งใดนานๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกเลยผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกคอเนี่ยฮะถ้านั่งนานๆเรา
คอจะตึง ๆ
อ
อ่าครับจะรู้
อะค่ะ
า
ค่ะ
สึกไหมฮะบ่า
ผลผลเป็น Office Syndrome พอดีค่ะ
ไหล่นะครับแล้ววัยอย่างผมเนี่ยบางอย่างมันเริ่มล็อกแล้ว
เออ ค่ะ
พี่ยังไม่ล็อกแต่ผมเริ่มล็อกแล้วนะ
<chuckles> ครับผม
บางทีนั่งใช้นานๆเนี่ยมือนิ้วเนี่ยรู้สึก
นิ้วล็อก
นิ้ว
อ่าครับ
นะคะ
บางทีเราอยู่จับโทรศัพท์อยู่นานๆแหม
อืม
อืม
มันติดพันดูตรงนี้อยู่เนี่ยมันมันดูแล้วมันบางทีดูตามพี่
ค่ะ
อืม
ก๊อฟนี่แหละอ่ากำลัง
อ
ครับ
เพลินเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีที่วางที่ตั้งที่จะขึ้นมาอยู่ในระดับสายตาเราได้ไม่ต้องก้มใช่ไหมไม่ต้องก้ม
า <chuckles> ค่ะ
เสริมตัวช่วย
นานๆอย่างเงี้ยก็ดูเสริม
อ
หน่อย
ตัวช่วยหน่อย
า
อ๋อ
ใช่ครับ
คือมันก็จะมีเครื่องมือต่าง ๆ ที่มาช่วยเหลือด้วย แล้วก็รวมไปถึงหลักสูตร White Collar เองนะคะ ก็จะมาช่วยในเรื่องของการปรับพฤติกรรมต่าง ๆ ในหลักสูตรนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ?
ครับ ครับในหลักสูตรนี้นี่ครับก็จะมีเอ่อเรื่องของหลักๆเลยก็คือเรื่องของเอ่อ ergonomic ที่พูดถึงเรื่องท่านั่งของ
ท่า
อา
ร่างกาย
นั่ง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เอ่อเบาะเนี่ยความนุ่มขนาดไหนนะครับความห่างจากพื้นเท่าไหร่เท้าควรจะอยู่อย่างไรเอ่อมือแขนที่จะอยู่กับแป้นที่จะคีย์บอร์ดที่จะใช้นะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมัน
อืม
ค่ะ
ควรจะอยู่ในกี่องศาแบบไหนอย่างไร
ครับ
แล้วใช้ได้นานเท่าไหร่เราควรจะพักผ่อนอิริยาบถนะครับมาบริหารตัวเองอย่างไร
อา ครับ
อ้อ
วันนี้เราไปบางห้างผมชื่นชมครับเราจะเห็นว่าเขามีจะมี timing ทุกชั่วโมงบางทีให้ให้เจ้าหน้าที่เขาได้ผ่อนคลายอ่าครับอ่าใช่ครับใช่ครับ
ได้มา ขยับร่างกายกันค่ะ
อืม
เขาให้ให้ให้ยืนอยู่เฉยๆนะครับจากนั่งเอาลุกขึ้นยืนแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เปิดเพลงขยับร่างกายสักสามนาทีห้านาที
ช่วยได้
อ่าผมเห็นบางทีคนไปซื้อสินค้าก็เอาด้วยนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
นะครับก็เออเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เอาได้บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ป้องกันตัวเราเอ่อไม่มีคนตายจากออฟฟิศซินโดรมในสถิติของกองทุนเงินทดแทนนะครับที่เก็บไว้ที่ว่าเรื่องจากการทำงานแต่เริ่มมีคนที่จะทุพพลภาพ
ครับ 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 ครับ
อ
จากการทำงานในแบบนี้
ืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ร่างกายสูญเสียความสามารถในการทำงานไปเนี่ยจากนิ้วล็อกมือล็อกเนี่ย
อืม
มันนานๆไปแขนบ่าไหล่เนี่ยมันอาจจะทำให้เรา
ครับ
โอ้โฮ
เอ่อเคลื่อนไหวไม่ได้เลยเสียการใช้งานไป
อื ม
ค่ะ
เลยโอกาสจะเป็นอย่างเงี้ยมันเริ่มมีแล้ว
ครับ
ส่งผลเสียต่อ
คือมันก็ต้องป้องกันอะ
ในตัว
สุขภาพใช
เนาะ
น่าใช่ครับในตัวเลขที่เป็นทางสถิติที่คนเขาเข้าไปรักษาแล้วมันตกลงมันหมอวินิจฉัยแล้วว่าโอ้โหแขนข้างขวาของคุณนี่มันไปไม่ได้แล้วนะ
่
ครับ
อ้อ
เพราะฉะนั้นต้องเข้ารับการบำบัดอย่างจริงๆจังๆมากๆแล้ว
โอ้โฮน่าสนใจ
อืม
นะครับ
มาก เพราะว่า
อ่าเร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีงานใหญ่นะครับชื่อว่างานความปลอดภัยอาชีวอนามัยแห่งชาติ
ค่ะ
ครับ
มีความพิเศษยังไงครับงานนี้ครับ
ครับงานนี้ขออนุญาตเลยครับว่าเป็นงานเอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับความเราเรียกว่างาน Safe at Work
ครับ
ค่ะ
ชื่อนี้นะครับจัดมาเป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด นะครับก็เป็นงานใหญ่ระดับชาติก็เป็นงานที่มีการนำความรู้นะครับมีนวัตกรรมต่างๆมาโชว์นะครับมีบูธไปจัดหนึ่งร้อยสามสิบ บูธหนึ่งร้อยสามสิบ
โอ้โฮ
บูธเนี่ย
อืม
ครับ
จะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานทั้งสิ้นรวมถึงออฟฟิศซินโดรมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับมีแพทย์มีพยาบาลที่เกี่ยวกับ ergonomic ที่เราพูดถึงออฟฟิศซินโดรมเนี่ย
อืมดีครับ
จากมหาลัยมหิดล
ครับ
นะครับไปให้บริการฟรีด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆไปโชว์ไปสาธิตแล้วก็จัดโปรโมชั่นจัดรายการเป็นพิเศษนะครับคนที่ทำงานที่เสี่ยงมากๆอย่างที่ตอนแรกผมพูดถึงเรื่องคนทำงานบนที่ที่สูงที่
ครับ
ค่ะ
ตึกสูงทำงานในงานก่อสร้างเนี่ยพวกรองเท้า safety นะครับชุดหมวกอุปกรณ์เสื้อสะท้อนแสง
อืม
ครับ
ค่ะ
ในสิ่งเหล่านี้ครับก็จะมีจำหน่ายแล้วก็จะมีนักวิชาการนะครับมีการจัดเสวนานะครับมากมายครับตลอดสามวันโดยท่านรัฐมนตรีจะไปเปิดงานให้นะครับในวันที่แปดมีการมอบโล่สถานประกอบการดีเด่นซึ่งเขาไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงมา
อืม โอ้
สามปีห้าปี
ครับ
ค่ะ
ติดต่อกันเนี่ยเขาเรียกว่าโล่
เออ
zero accident ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมอบให้เกือบหนึ่งร้อยโล่เก้าสิบกว่าโล่นะครับก็เป็นการชื่นชมกันสำหรับสถานประกอบการครับ
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็
อะก็ต้องแวะไปกันนะไปเสริมความรู้กันแล้วก็น่าจะมีซุ้มอาหารอร่อย
ใช่แล้วค่ะในเรื่องของ
ๆ เพียบเลยนี่
อ๋อมีแน่นอนครับ
โอ
ไงมา
ครับครั้บครับ
มีทั้งอาหารมีทั้งเรื่องของสุขภาพ
ต้องไปต้องไป
ความปลอดภัยต่างๆ
ครับผมครับ
ด้วยนะ
ครับ
มีบูธที่เป็นโรงพยาบาลหลายบูธเลยครับ
คะต้องไป มี
ครับ
นะครับครับ
หลายบูธเลยในเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยในที่ทำงานกันด้วยนะคะ ก็ต้องไปกันให้ได้เลยนะคะสำหรับงานงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด Thailand Safe at Work สามสิบเจ็ด นะคะ วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ Impact เมืองทองธานี ฮอ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ วันนี้นะคะเราได้ความรู้มากมายค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านดรนันทชัย ปัญญาสุรฤทธิ์เป็นอย่างสูงนะคะผู้อำนวยการสสปทค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ เอาละฮะ พักสักครู่ฮะ เดี๋ยวกลับมาครับ